ถ้าใครจำได้นะครับ ย้อนไปในช่วงปี 2020-2021 ตอนที่มันมี PlayStation 5 รุ่นมาตรฐานเปิดตัวออกมาเนี่ยครับ โอ้โห ตอนนั้นใครอยากจะซื้อไอ้คอนโซลตัวนี้ในราคา MSRP ราคาที่ Sony ตั้งเนี่ย เป็นไปไม่ได้นะครับ คือคุณต้องแบบโชคดีมากๆนะครับ เพราะอะไร เพราะว่ามันจะมีพวกพรี่ๆอะฮะ กวาดซื้อมาครับ แล้วก็เอามา resell มาทำกำไรกันแบบ ตรงๆเลยนะครับ เอาจริงนะ ส่วนตัวผมนะ ผมเข้าใจแหละว่าการซื้อขายมันก็ต้องแบบซื้อมาเพื่อขายไปได้กำไรตรงนี้นะครับ แต่ว่าวงการ resale เนี่ยน่าเกลียดนะครับ ผมเกลียดพวกนี้มากเลย คือคุณไม่ได้เอา Product เข้ามาเพื่อเพิ่ม value เลยครับ อย่างเช่นในพวกการทำกำไรจากการขายคุณอาจจะ import มาจากต่างประเทศใช่ไหมคุณก็อาจจะมาไอ้แก้ process ตรงนี้ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าถึงสินค้าได้ง่ายขึ้นและบวกกำไรตรงนี้ไปนะครับ แต่ไอ้วงการ resale นี่มันทุเรศที่แบบว่าคุณไม่ได้ทำให้ลูกค้าเนี่ยเข้าถึง Product ได้ง่ายขึ้นไม่ได้ offer อะไรให้ลูกค้าเลย แต่ว่า กลับมาเพิ่มราคาหน้าด้านๆไปซะอย่างนั้นเลย ผมจึงเกลียดไอ้พวกนี้มากๆนะครับ แล้วก็ไม่กี่เดือนก่อนนี้นะครับ Sony เนี่ยเพิ่งเปิดตัว PlayStation 5 Pro เข้ามาเสริมทัพนะครับ โดยเนี่ยภายในมันจะมีสเปคที่เล่นเกมได้ดีขึ้นพอสมควรนะครับ แต่ว่าไม่ว่ามันจะดีขึ้นสักแค่ไหนนะครับ ประสิทธิภาพต่อราคาเนี่ยมันจะไม่คุ้มค่าเอาซะเลยนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยกระแสเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันว่า โอ้โห มันแพงจังเลยอะครับแบบเปิดราคามาเป็น US ดอลลาร์ก็สะดุ้งนะ พอมาเห็นราคาไทยเนี่ยสะดุ้งกว่านะครับ30,000นะฮะแล้ว30,000ไม่พอนะครับ ต้องมาหาไอ้ตัวอ่านแผ่นอีก เพราะว่าถ้าใครมีแผ่นสะสมอยู่เนี่ย จะไม่สามารถเล่นได้นะครับ โอเค ถ้า Pro แล้วมันก็ควรจะมีอ่านแผ่นมาให้แล้วไหม ต้องไปซื้อแยกนะครับ ขาตั้งก็ต้องขายแยกนะครับทำให้ตอนนี้คนก็บอกว่า PlayStation 5 Pro นี่ มัน Pro แบบใดวะมัน Pro แบบต้องซื้อ accessory เข้ามาเพิ่มเติมเหรอฮะและล่าสุดนี้ครับ Sony เนี่ยมีการวางขายอย่างเป็นทางการแล้วนะครับ และผมเองก็รอดูอยู่เหมือนกันนะว่ามันจะมีเหตุการณ์แนวเดียวกับตอนที่ไอ้ Play 5 รุ่นแรกเนี่ยวางขายหรือเปล่านะครับ จะมีคนเอามากักตุน resale กันหรือเปล่านะฮะก็ยังมีนะครับ ยังมีคนไปฉวยโอกาสซื้อ PlayStation 5 Pro มาเพื่อทำกำไรเพิ่มเติมอยู่ดีนะครับ คุณพี่ไม่ได้ดูกระแสเลยเหรอฮะว่ามันเป็นยังไงฮะมีความต้องการของตลาดมากน้อยแค่ไหนนะครับ การที่คุณจะ resale ได้เนี่ยคือคุณต้องรู้ใช่ไหมว่าแบบ demand ต่อ supply มี demand ที่เยอะและ supply ที่น้อยนะครับ แต่นี้คือพี่แกไม่ได้ดูเลยนะครับ ปัจจุบันนี้นะฮะสามารถหาซื้อ PlayStation 5 Pro ได้จากร้านทั่วไปครับ คือคุณจะอยากได้เนี่ยคุณก็สามารถหาซื้อได้แล้วนะครับ ร้านนี้หมดไปอีกร้านหนึ่งอย่างน้อยร้านที่3คุณต้องได้แล้วอย่างแน่นอนนะครับ ยิ่งต่างประเทศคุณไม่ต้องไปคิดอะไรมากเลยนะครับ จะสั่งซื้อจาก Newegg สั่งซื้อที่ไหน คุณก็ได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องแบบขวนขวายเลยด้วยซ้ำนะครับ ไม่ต้องไปเจอราคาหน้าเลือดของพวกพี่ๆ resale ทั้งหลายเนี่ยฮะ จากที่เข้าไปดูนะครับเว็บไซต์ขายของเจ้าใหญ่นะครับอย่างเช่น eBay เนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าพวกพี่ๆทั้งหลายเนี่ยเขาลนลานกันพอสมควรเลยนะครับว่าตายแล้ว ซื้อมาแล้วเราอยากจะ resell ทำยังไงในเมื่อมันก็สามารถหาซื้อทั่วไปนะครับ เราก็เลยเห็นว่าพวกพี่ๆโลภมากทั้งหลายนะครับเขามีการขายในราคาเท่าทุน หรือไม่ก็ต้องราคาลดลงจากทุนนะครับ ราคาเปิดตัวจริงๆมันก็อยู่ประมาณ 700 US ดอลลาร์ใช่ไหมอันนี้ก็เห็นว่าพวกพี่ๆเขามีการลดราคาลงมาเหลือประมาณ 650 US ดอลลาร์แบบประมาณว่า new in box ยังไม่แกะกล่องอะไรอย่างนี้เลยก็ว่าได้เหมือนกันนะครับ แม้ว่าพวกนี้จะขายในราคาเท่าทุนนะครับ แต่อย่าลืมนะฮะว่าพี่ๆทั้งหลายนะครับเขาขายบนแพลตฟอร์มอย่างเช่น eBay ไอ้พวกแพลตฟอร์มออนไลน์เนี่ยมันต้องมีค่าคอมให้เขานะครับ คุณไม่ได้ขาย 700 แล้วคุณได้ 700 นะคุณโดนหักไป 10%อย่าง eBay ที่ผมขายเนี่ยเริ่มต้นมันก็หักไป 12.5%กันแล้วนะครับ ก็ขาดทุนไงฮะ 700 ก็เท่ากับขาดทุนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้บอกตรงนะฮะว่าผมเนี่ยสะใจเหลือเกินนะครับ พวกพี่ๆไม่ศึกษาตลาดและเอาของมากะทำกำไรก็ควรจะโดนแบบนี้เข้าไปนี่แหละครับคราวหลังก็ไปคิดให้มันดีๆก่อนนะ ก่อนที่จะหน้าเลือดฟันกำไรกับผู้บริโภคตาดำๆอย่างเราเนี่ยครับ แต่ที่น่าแปลกเลยนะครับ มันก็มีสิ่งหนึ่งที่สามารถ resell ได้จริงๆนะครับ ก็คือตัว disk drive กันนั่นเองนะครับไอตัวอ่านแผ่นนี่นะฮะอย่างที่คนรู้นะครับ ผมว่าไปแล้วว่าไอตัวนี้มันไม่ได้มีตัวอ่านแผ่นให้มาด้วย แล้วก็ราคาที่ขายเนี่ยก็จะอยู่ประมาณแบบว่า 70-80 US ดอลลาร์นะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงฮะตัวอ่านแผ่นเนี่ยไป resell ในราคา 130 US ดอลลาร์ขึ้นไปซะอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะว่าอันนี้แหละมันเป็นของที่ขาดตลาดจริงๆนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะอ่านแผ่นก็ ต้องยอมควักเงินจ่ายเพิ่มเติมไปแล้วกันนะครับ แต่ว่าในวงการคอมฮะมีอีกอย่างหนึ่งครับที่ถูก resell ไม่ต่างกันเลยนะครับ AMD ฮะ Ryzen 9800 X3D นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นสต็อกน้อยหรือยังไงนะครับ แต่ตอนนี้มันขาดตลาดกันเยอะแยะไปหมดนะครับ เราได้เห็นราคา resale เนี่ยบางทีดีดขึ้นไปแบบว่าเกือบๆจะเท่าตัวนะในต่างประเทศนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะว่าคิดยังไงกันนะครับ ส่วนตัวผมนะสำหรับวงการ CPU เนี่ยอย่าเพิ่งไป resell เลยครับไอ้ของพวกนี้มันไม่ได้ทำให้ประสิทธิภาพในการเล่นเกมคุณดีขึ้นขนาดที่คุณควรจะจ่ายเอาคูณ 2 คูณ 3 นะครับ มีแต่ว่าหน้าเลือดกันไปเท่านั้นเองนะครับ ของพวกนี้คุณรอไปเลยครับ ยังไงเดี๋ยวมันก็กลับเข้ามาในสต็อกนั่นแหละ อย่าไปบ้าจี้ให้พวก resell เขาเลย